เรื่องราว
อืม
ก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน
อ่า
อ๋อ
เออมันมีที่มาหนึ่งวันก่อนที่จะเป็นวันมาฆบูชา
ครับ
มันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น แล้วก็มีข้อธรรมที่เราควรจะพิจารณาในวันมาฆบูชาด้วย
อืม
เอออันนี้น้อยคนที่จะไปสสนใจและให้ความ
ซึ่งมันเจ๋งมาก
ไม่รู้เลยอืม
สำคัญนะ ว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า จริงๆแล้วอ่ะมันจะไม่ใช่หนึ่งสองห้าศูนย์อันนี้ไม่ได้ใบหวยอะไรนะ
อ่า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 
ฮะ
ไม่ใช่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปอ่า
อ่าจริงๆมันจะเป็นหนึ่งสองสี่เก้า
หนึ่งสองสี่เก้า
อ้าว หนึ่งสองสี่เก้าแล้วอีกหนึ่งคน
ใช่หายไปหนึ่ง
หายไปไหนครับ
ตอนแรกเนี่ยจะมีแค่นั้น
อ่าครับ
เสร็จแล้ววันก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนี่ยก็คือเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมา พระพุทธเจ้ากำลังนั่งบรรยายธรรมเทศนาธรรมให้กับคนคนหนึ่งอยู่
ครับ
แล้วก็มีสาวกท่านคนหนึ่ง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นใคร เมื่อคนนี้นั่งพัดให้พระพุทธเจ้าอยู่
อ๋อ
นั่งกำลังพัดอยู่ แล้วก็ท่านก็บรรยายไปนู่นนี่นั่น
ครับ
ระหว่างฟังที่บรรยาย แต่ไม่ได้บรรยายให้ตัวเองฟังนะบรรยายให้คนอื่นฟังตัวเองเป็นคนแบบรับใช้ก็
อ๋อเป็นคนพัด
อืมอืมเออมือขวามือขวา
อืม พัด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 อยู่เงี้ย เฮ้ย เก็ต เก็ตขึ้นมาแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเลย
อ๋อ โอ้โห
ก็เลยเติมเข้าไปใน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 ศัพท์ในตำนานบอกว่า
อืม
พอบรรลุเสร็จแล้วเหาะเข้าไปเติมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
ไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
เบอร์นั้นเลย
แสดงว่าคนคน
เป็นคนที่เติมเต็ม
คนคนนั้นก็ต้องมีอภิญญาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ อันนี้คือถ้าใครรู้นี่คือนี่คือขั้นสุดเป็นสาวกขั้นสุดเบอร์ต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน
ครับ
อืมรองรองจากพระพุทธเจ้า
หนึ่งในตองอู <laughs> ประมาณนั้น เออพระพุทธเจ้าสามารถอนุญาตให้คนนี้สอนแทนได้อะ
อืมอืม
โอ้
เออเบอร์นั้นเลย
อืมอืม เป็นมือขวา
อืม ใช่ก็เล่าให้ฟังว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ถือว่ามีปัญญาสูงมาก
โอ้
คือฉลาดโคตรอ่ะ
ฉลาดมาก
อืมอืม
ฉลาดมากๆ ฉลาดแม้กระทั่งว่าตั้งแต่ยังไม่เจอพระพุทธเจ้าเลยนะ
ครับ
เจอสาวกของท่านคนหนึ่งชื่อพระอัสสชิ เจอแล้วก็เกิดความเลื่อมใสแบบ โอ้โห เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกว่าทำไมเวลาเราเจอใครสักคนรู้สึกแบบโอ้ยมีออร่าเปล่งปลั่ง
อืมอืม
ดูดีมากเลยอ่ะ
ดูดี
คนนี้น่าเชื่อถือมากเลยอย่างเงี้ยถูกไหมเจอหน้าออฟอัครพลอย่างเงี้ย
โอ้
คนนี้ต้องเป็นคนดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ เอ๊ะเราดูอย่างนี้ได้ยังไง อะไรประมาณนี้นะอ่า
อ่าอ่าครับ
ก็ประมาณนี้เหมือนกันว่าคนคนนี้ไปเจอพระอัสสชิแล้วแบบ โอ้ว้าว เฮ้ยดูดีโคตรอ่ะ นึกว่าเป็นพระเจ้าเข้าไปกราบ
อ๋อ
เออพระอัสสชิบอกไม่ใช่
อ๋อ
เนี่ยขนาดออร่าขนาดนี้ใช้ครีมขนาดนี้แล้ว ยังสู้อาจารย์เราไม่ได้ อาจารย์เรานี่คือแบบอาจารย์ของอาจารย์อ่ะ
โอ้
อืมอืม
เทพมาก
ใช่
ฟังทำแบบนิดเดียวอ่ะ แค่ไม่กี่ประโยคอ่ะ
บรรลุเลย
นี่นี่เราพูดกันแทบตาย <laughs> ไม่รู้มีคนบรรลุเปล่าก็ไม่รู้
เอาจริงๆคือแบบมันยากมากๆเลยอะแค่
ใช่
การพูดไม่กี่ประโยคแล้วทำให้ให้พระสงฆ์เนี่ยสามารถบรรลุได้อะ
อืม ใช่
ไม่รู้
คือพูดแค่นิดเดียวอ่ะ แค่แบบสองสามประโยคอ่ะ
ครับ
ทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นพระโสดาบันเลยปึ้ง
อ๋อ
พอเป็นพระโสดาบันเสร็จแบบว้าวแบบใช่แล้วอ่ะคือนี่มันหนทางที่มันถูกต้อง
อืม
รีบวิ่งกลับไปบอกเพื่อนเฮ้ยไปบวชกันเถอะ
โอ้โห
เพื่อนก็แบบอ้าวอะไรวะคืออะไรวะก็เลยเอาข้อความที่ฟังจากพระอัสสชิเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
พอเพื่อนฟังปุ๊บเฮ้ยไปบวชเลย
บวชเลย
ใช่ก็ไปด้วย
โอ้โห
ขนาดเบอร์นั้น
ข้อความว่าอะไร
ไม่ได้ยังไม่บอกเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อืมอ่ะช่างมันเอาเป็นว่าคนคนนี้ฉลาดมาก
ครับ
แล้ววันแล้วการเวลาผ่านไปนานมากคนคนนี้ก็ได้บวชอยู่กับพระพุทธเจ้านานมาก
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ฉลาดเบอร์นั้นน่ะ ไอ คิว น่าจะแบบกระฉูดมากอะ
ครับ
ก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ทันที
เออ
ด้วยความที่ฉลาดเกินไป
ฮะ
แสดงว่าการฉลาดเกินไปมันข้อเสียนะ
คือคือไม่รู้ว่าข้อเสียแต่ว่าด้วยความที่ฉลาดมากๆไงเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ทุกอย่างต้องมีเรื่องมีราวมีเหตุผลประกอบโน่นนี่นั่นหรือมีข้ออ้างมีอะไรก็ไม่รู้แหละ
อ่าฮะ อืม อืมอืม
แต่เก่งนะไบรท์มากคือพูดถามอะไรตอบได้หมดเลยแต่
อืมอืม เข้าใจหมด
อืม
ตัวเองเนี่ยไม่ไม่เป็นพระอรหันต์ทันที
อ๋อ
จนกระทั่งได้ไปพัก <laughs> อ่าได้ไปพัก
รับฟัง
แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าเล่าให้กับคนที่อยู่ตรงหน้าฟังเนี่ย
ครับ
สิ่งนั้นบอกว่า <coughs> พิจารณาดูอันนี้นี่มันเป็นอันนี้มันเป็นข้อธรรมที่น่าสนใจมากที่จะมาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเป็นข้อธรรมที่สามารถบอกแล้วทำให้คนที่ฉลาดที่คิดด้วยตรรกะคิดด้วยความคิดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันสลายออกไปได้
อือหือ
อืม
อ่าด้วยความพูดแค่นิดเดียวเอง
อืมอืม
สิ่งที่พระเจ้าพูดก็คือบอกว่าให้พิจารณาดูนะบุคคลประเภทแรกบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันจะมีสิ่งที่ควรหรือสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่เราชอบถ้าเราชอบหมดเราจะชอบหมดเลยนี่คนแบบที่หนึ่งแบบที่สองคือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ชอบ
อืม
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 เราจะไม่พอใจทั้งหมดเลยอะไรๆก็ไม่ชอบ
อืม
เห็นไหม
ครับ
ทันไหม
ทันครับ
อืมอืม
แบบแรกเอาเอาภาษาบ้านๆนะเพื่อเพื่อความเข้าใจง่าย
อืม
แบบแรกคืออะไรๆก็ดีไปหมด
อ่า
เหมือนคนโลกสวย
ชอบนี่ก็ชอบนี่ก็ชอบเออนี่ดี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 แบบที่สองบอกไม่ชอบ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 อะไรก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่อย่างงี้
อืม
แบบที่สามไปฟังดูมันน่าจะมีสองขั้วป่ะแบบที่สามบอกว่าบางอย่างก็ใช่บางอย่างก็ไม่ใช่
ครับ
อืม
อืม
ก็กลายเป็นว่าบางอย่างก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบ
อืม
เอ้ยฟังดูมันน่าจะครบนะ
ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะคนเราไม่น่าจะชอบหรือไม่ชอบได้ทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าพิจารณาดูเถิดพิจารณาดูอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนชอบอะไรหมดเลยเราจะไม่เป็นคนแบบที่สองแบบที่สามแน่นอน
ถูกต้องอ่า
ใช่
ฟังดูซิมเพิลมากเลยเนาะ
ใช่
ถูกต้อง
ง่ายมากเลยแบบคนที่เป็นแบบที่สองคือไม่ชอบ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 เขาจะไม่เป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สามแน่นอนเหมือนกัน
อ่าใช่
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ถูกครับ
<laughs> เลยผลแบบที่สามคือชอบบ้างไม่ชอบบ้างเขาก็จะไม่มีทางเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสองแน่นอนเหมือนกัน
อืม
ใช่
เออมันฟังดูก็ง่ายแค่นี้นี่หว่า
ใช่
ครับ
เราพิจารณาแล้วแล้วตกลงมันเป็นแบบไหน
ผมใช่ไหม ผมน่าจะเป็นแบบสาม
ใช่ผมผมว่าคนทั่วๆไปคือแบบสามหมดแหละคือไม่มีใครที่ชอบทุกอย่างในโลกนี้แล้วไม่ชอบทุกอย่างในโลกนี้
อืม อืม
อืม
เวลาคนแบบหนึ่งเป็นแบบหนึ่งเราก็จะบอกบางสิ่งก็ควรบางสิ่งก็ไม่ควร ถูกปะ
อือฮึ
บางอย่างเนี่ยมันควรกับใจเราบางอย่างก็ไม่ควรกับใจเรา
อืม อืม
ฟังดีๆนะ
บางอย่างก็ควรกับใจเราบางอย่างก็ไม่ควร กับใจเรา
กับใจเรา
อืม
อ่ะบางอย่างเราก็ชอบ บางอย่างเราก็ไม่ชอบ
อ่า
โอเคไหม
นึกนึกถึงพี่เต่าอยู่
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ
<laughs>
เวลาที่คนคนนี้ชอบแบบนี้
อืม
แต่คนคนนี้ไม่ชอบ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเรียกว่าวิวาทะหรือคอนฟ
อืม
lict กัน
คอนฟ lict อืม
ก็ต้องเกิดการเถียงกันคุยกันว่าชอบอันนี้เพราะอะไรไม่ชอบอันนี้เพราะอะไร
อืมเกิดการโต้แย้ง
ถูกไหม
ใช่
แค่นี้เลย ถ้าเราจริงๆจริงๆเนื้อหามีแค่นี้เลยนะ <laughs> เออเราฟังดูแล้วมันก็เออ simple นี่หว่า
อืม
แล้วตกลงกูต้องเป็นแบบไหนวะ
ใช่
มันฟังดูแบบที่สามน่าจะโอเคเนาะ
ครับ
ใช่
พระพุทธเจ้าบอกว่าการเป็นทั้งสามอย่างนี้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย
อ่ะ
อ่า
เพราะอะไรครับ
เพราะหนึ่งพิจารณานะว่าไม่ว่าจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรก็ตาม
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราบอกเฉพาะอย่างเมื่อวานที่พูดเรื่องกายใช่ป่ะ
ครับ
กายนี่คือรูปนะ
อืม
ลองนึกดูนะลองนึกภาพตามก่อนเราพูดถึงเรื่องที่จับต้องได้ก่อนกับจับต้องไม่ได้นะ
อืม
สิ่งที่จับต้องได้ก่อน นี่คือจับต้องได้
อ่ะโทรศัพท์
อ่าใช่
นะถ้าเราเป็นแบบหนึ่งเราก็จะแบบไม่ชอบทำไมมันไม่มันเอ้ยแบบชอบก่อนนะโอ้ยมันดีมากมัน
น่ะ
perfect เลยโอ้ยนี่ก็นี่นี่ครบ
อ่าสวย
ถ้าคนไม่ชอบก็แบบมันขาดไอ้นี่อีกนิดนึงนะทำไมมันไม่ทำไอ้นี่ออกมาวะ
อ่า ใช่
อ่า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 
มันควรจะมี รู สามจุดห้า นะ
เออ
ใช่
อะไรเงี้ย
เออ
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติไปหมดใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่ถ้าคนทั่วไปก็จะแบบว่าเฮ้ยมันก็มีข้อดีของมันไอ้นี่ขาดแต่ไม่เป็นไรมีไอ้นั่นได้ไอ้นี่ไม่มีเออแต่นี้ก็มีก็รู้สึกโอเค
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดถืออย่างนี้
ครับ
เป็นทุกข์กับมันแน่นอน
ใช่
อ่าแต่
อื ม
วิธีการของพระพุทธองค์ก็บอกว่าเนี่ยมันคือรูป มันคือกายมันคืออะไรอย่างหนึ่งที่มันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ
อ่า
แค่นี้เลย มันคือธาตุอย่างหนึ่ง
เราแค่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นหรือเปล่า
ใช่ แต่ท่านพูดตรงๆไม่ได้ไงเวลาเราไปบอกใครบอกว่าเฮ้ยอย่ายึดติดดิ
อืม
ปล่อยวางดิ
อืมอืม
คนจะไม่เก็ต
คนจะไม่เข้าใจ
ใช่
ถูกไหมโดยเฉพาะคนฉลาดจะแบบปล่อยอะไร
อืมอืม
ใช่ปล่อยอะไร
วางอะไรไม่ได้ถืออะไรนี่หว่าเพราะท่าน
ไม่เข้าใจ
ใช่
พูดตรงๆไม่ได้ถ้าเราบอกว่าลองพิจารณาแยกส่วนดูว่าตกลงเราบอกมันเป็นมือถือเหรอไม่ใช่ ถ้าเราเข้าใจว่านี่คือเป็นเอ่ออาจจะเป็นคาร์บอนแล้วเป็นยางเป็นฟิล์มมาประกอบกันทุกอย่างให้พิจารณาเป็นส่วนส่วนส่วนแยกออกไปจะรู้ว่ากายภาพอ่ะหรือรูปประขันเนี่ย มันแยกแยกออกมาอย่างร่างกายของคนเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ
ใช่ครับ
มีแค่สี่อย่างนี้เอง
พิจารณา ถูกไหม
อืมเออก็จริงเนาะ
ใช่
อ่ะ อันนี้คือเรื่องกายภาพเนาะ
ครับ
คนที่พัดอยู่เริ่มเริ่มเริ่มเก็ตเออว่ะ
เริ่มเห็นภาพ
เราไปคิดทำไมวะว่าต้องชอบหรือไม่ชอบเออเริ่มเก็ต
อืม
เหมือนว่าสิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งสมมุติเท่านั้นหรือเปล่าพี่บีใช่ไหม
อืมอืมอืมอ่ะ อันนี้นี่เรื่องเรื่องเรื่องแรกละ
อ่าเรื่องรูป
เสร็จแล้วระหว่างพัดก็ยังมีคำถามต่ออ้าวแล้วสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ล่ะเออ
อ่า
อันนี้คือจับต้องได้เนี่ยเข้าใจ
เออ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
มันแยกได้ใช่ไหมอันนี้เป็นร่างกายเป็นดินเป็นหน้าอันนี้เข้าใจได้
ใช่
อืม
ไอ้สิ่งที่มันแยกไม่ได้ล่ะ
แยกไม่ได้
สิ่งที่จับต้องไม่ได้
เออมันจับไม่ได้อ่ะ
อะไรเดีย
เช่นความรัก
ความรัก
เราสามารถแยกความรักออกมาเป็นดิน
ไม่ได้
<laughs> เป็นมันไม่ได้ไง
เออไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ความรู้สึกเนี้ยไม่ได้
มันไม่ได้ไงแล้วมันแยกยังไงวะ
อืม
ใช่
มีคำถาม
ครับ
ใช่
กำลังมีคำถามปุ๊บพระเจ้าบอกนะลองนึกถึงเวทนา
เวทนา
เวทนาแปลว่าความ
อืม รู้สึก
ชอบ ไม่ชอบหรือเฉยเฉย
อ่า
อืม
เออแยกได้ไหมล่ะ
ชอบไม่ชอบอันนี้
เออแยกได้ดิว่าไอเนี่ยเราชอบ
ใช่
ไอเนี่ยไม่ชอบเว้ย
อืม
อันนี้ ไม่รู้อ่ะเฉยๆอ่ะ
อืม
เออแยกได้นะ ให้สังเกตดูว่าเวลาอารมณ์ของเวทนาเกิดขึ้น
อืม
นะเวลาเราชอบอะไรสักอย่าง
อือฮึ
เราชอบใครสักคน
อ่า
สมมุติเราชอบก่อนนะ
ชอบ
สิ่งที่ไม่ชอบและสิ่งที่เฉยๆจะไม่เกิดขึ้น
อ่าใช่
อ่าถูกต้อง
ถูกปะ
ใช่
ถูกถูกต้องครับ
อ่าเวลาเราเกลียดใครสักคนหนึ่ง
อ่า
เวลาเกลียดนะกำลังเกลียดอยู่เลยอืมไอ้นี่เกลียดมากเลย
อืม
เวลาเกลียดอะไรสักอย่าง แบบที่หนึ่งคือแบบชอบกับแบบเฉยๆจะไม่เกิดขึ้น
อืม
อืม
ถูกไหม
ถูกครับ
สุดท้ายบอกว่าเวลาเราเฉยๆกับอะไรสักอย่างไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย
อืม
อืม
แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ใช่
เพราะเราเฉยๆอ่ะจะมาบอกว่าให้เราชอบกับเฉยๆในเวลาเดียวกันทำไม่ได้
ใช่
ไม่ได้อืมอืม
ทำไม่ได้ จะให้เฉยๆกับเกลียดพร้อมกันทำไม่ได้เหมือนกัน
มันจะมีแค่อารมณ์เดียว
ใช่
ถูกไหม
อืม
อ่านี่ไงพอเราพิจารณาอย่างนี้แล้วอ่ะ
มันจะมีแค่อารมณ์เดียว
เฮ้ยจริงว่ะพระเจ้าบอกเห็นไหมฟังเข้าใจใช่ไหมมันแยกได้สามอย่างและสามอย่างนี้ไม่สามารถเกิดในเวลาเดียวกันได้
ใช่
ใช่
เออ
ใช่
เท่ไหม
เท่
อืม
แล้วไงต่อครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้
แค่นี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกว่าเราคือแต่ท่านไม่ได้พูดตรงๆไง
ครับ
อืม
ท่านยกตัวอย่างเรื่องจากคนที่เขามาถาม
ครับ
ให้เข้าใจว่าเวลาเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือเฉยๆอย่างเงี้ยเออตกลงเราแยกกับมันยังไงเราแยกได้จากการสิ่งที่มันจับต้องได้
อืม
เป็นดินน้ำลมไฟ กับสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือความสุขความทุกข์เฉยๆหรือเรียกว่าเวทนา ว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้
อืม อืม
อืม
ถ้าเราแยกให้เห็นแล้ว มันทำให้คนที่กำลังพัดอยู่แบบ เออว่ะเราคิดอะไรวะ
ปิ๊ง
เราไม่มีความจำเป็นต้องคิด
อืม อ่า
ต้องใช้ตรรกะ
อืม
ไปตัดสินเรื่องราวเหล่านี้ในโลกนี่ว่า
อ่า
ถูกไหม
เข้าใจครับ
อ่านี่คืออุปสรรคของคนฉลาด
เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรตรรกะเยอะเกินไป
ใช่
อืมอืม
คิดเยอะเกิน
พยายามจะหาเหตุผลไปจับ พยายามจะตั้งคำถามและหาคำตอบที่มันแมทช์กันให้ได้ กับเรื่องราวของบางอย่างที่มันไม่ควรจะแมทช์กันนะ
ครับ
อ่า ก็คือเรื่องเนี่ยแหละ เรื่องกายภาพ เป็นดินน้ำลมไฟ ทำไมเราจะต้องบอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบหรือยังไง ถ้าเราไปมัวแต่ตั้งคำถาม
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
ก็หาไม่เจอไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางมันลง
ใช่
หมายถึงว่าวาง วางตรรกะเราลงนะ วางความคิดเราลงแล้วแยกส่วนประกอบให้เห็นว่ามันสามารถเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แค่นั้นเอง
ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง
ใช่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเอาใจไปผูก
อืม
หรือพยายามจะเข้าใจมันในเรื่องบางเรื่อง
อืม
ใช่ไหม
บางทีเราก็ถามว่าแบบทำไมวะทำไมต้องเป็นแบบนี้
อืม
อืมอืม
เนาะ
อ่า
พยายามหาเหตุผลใช่ไหม
ใช่
อ่า มันยงรักแฟนอย่างเงี้ย ความรักนี่มันเป็นอะไรที่ชัดมาก
ใช่
ที่เราแบบว่า
อืม
เราบอกว่าความรักเออมี แล้วคุณรักเท่าไหร่อ่ะ มัน
อืม
มากแค่ไหน
อ่า ถ้า ถ้าเป็นคนฉลาดมากๆ สมมุติว่าผมเป็นคนฉลาดมาก
อืม
สมมติเฉยๆนะ เพราะจริงๆโง่ <laughs> สมมติฉลาดมากๆผมก็พยายามจะหาคำตอบไงว่า
อ่ะเห็นภาพ
ตกลงยงรักแฟนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่แฟนรักยง
อ่า
อืม
ความรักมันต้องอธิบายได้เว้ย
โอ้
มันต้องเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่แปรสภาพไปจากการ reflect อะไรไม่รู้มั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ย นึก นึกออกไหม
อ่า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 
ถ้าหาอย่างนี้เมื่อไหร่นะ เชื่อไหมว่าไอ้คนที่มันสมมติว่าฉลาดคนเนี้ย มันจะไม่เคยหาความรักเจอเลย
อืมอืม
ใช่
มันพยายามหาเหตุผลกับมันในทุกๆเรื่องไง
โอ้ด้วยความที่ฉลาดเกินไปแล้วหรือเปล่าครับกลายเป็นว่าแบบคิดเยอะแบบนี้เยอะเกินไป
เออแต่มันคือการฉลาดแบบโลกๆไง ฉลาดแบบตรรกะ ฉลาดแบบเหตุผลทุกอย่างต้องอธิบายทางเหตุและผลได้
อืมอืม
ซึ่งเราพูดกันอยู่
อืม
อืม
บ่อยๆว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องเหตุผลเนาะ ท่านสอนเรื่องเหตุและปัจจัย
ใช่
อ่า
แล้วเมื่อกี้ที่แบบยงถามว่าแล้วไงต่อก็คือเราเข้าใจก็จะถามเหมือนกันว่าคือสมมติพอแยกได้แล้วอะสมมติถ้าไม่ชอบเต่ามันก็จะไม่มีความรู้สึกชอบเฉยๆในเวลานั้นแล้วคือแยกได้แล้วไงต่อ
แล้วทำไมต้องยังไงต่อ
ก็แค่นั้นเหรอ
เนี่ยแสดงว่าเราไม่มีปัญญา
นี่ไงนี่ ไม่นี่แสดงว่าฉลาดนะเนี่ย นี่คนฉลาดนะเนี่ย
<laughs> อืม
คือพยายามต้องหาแบบ final
เหตุผล
อ่า
answer ให้ได้
อ่า
ว่าสรุปแล้วยังไง
อืมอืม
ครับ
แล้วตกลงแล้วต้องยังไงต่อ
ครับ
ก็ไม่ต้องยังไงต่อ
ก็ให้
ก็รู้ว่ามันก็คือรู้อย่างนั้นเออ
มันคือเซนมากๆเลยนะ
ใช่ ให้รู้เฉย
ใช่พอมันรู้ว่าเออมันเป็นน้ำลมไฟเนาะ
อืม
เออมันเป็นสิ่งที่อารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าเราชอบเนาะ พอเราชอบปุ๊บเราจะไม่มีความเกลียดต่อมา เพราะมันแยกเห็นว่านี่คือชอบ นี่คือไม่ชอบ นี่คือเฉยๆแค่เนี้ย พอเข้าใจตรงนั้นได้แล้ว ตัดตรรกะออกไปได้แล้ว ตัดเหตุผล ตัดเอาแบบความคิดไปใส่ความคิดได้แล้วอะ
ๆครับ
ความรู้สึกที่ เออ เออ
ผมรู้สึกว่าพอ
เออ
แค่นั้น
เราเข้าใจแล้วอะเราจะไม่ให้ค่ากับสิ่งที่เราคิดอยู่อะพี่วี
ใช่ใช่ เพราะว่าย้อนกลับไปตอนแรกที่เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันควรแก่เรา
อืม
เราจะชอบ ที่ไม่ควรกับเรา
อืม
เราจะไม่ชอบ
อืม
บางอย่างเราก็ควรบ้าง ไม่ควรบ้าง เราก็ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง ถูกไหม
อืม
ถ้าเรามี ความคิดแบบทวิแบบเนี้ย
อืม อ่ะ
ครับ
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ อืมพอคนคนนั้นพัดไปด้วย
อืม
ฟังไปด้วย เหมือนเหมือนแทงใจ โหจี๊ดเลย
ใช่
<laughs> จี๊ดเลยแบบแทงใจดำแบบโอ้เออว่ะสิ่งที่เราคิดพยายามหาตรรกะกับมันมาตลอดเนี่ยไม่ไม่เกิดประโยชน์เลยว่ะ
อืม
เออ
อืม
เลิกเลิกไม่เอาละไม่คิดละพิจารณาตาม
หยุดคิด
ระหว่างพัดไปก็ ปิ๊งแวบ เป็นพระอรหันต์เลย
โอ้โห
โอ้โห
เท่ไหม
เท่
คนคนนั้นคือคือพระสารีบุตร
อ๋อ
อ๋อพระสารีบุตร
พระสารีบุตรเนี่ยเป็นเป็นมือขวา
มือขวา
เป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นเลิศทางปัญญา
อือฮึ
ปัญญา
ขั้นสุด นี่ก็คือเอ่อเล่าให้ฟังว่าเป็นอุปสรรคของของคนที่ฉลาดในเรื่องเหตุผลและในด้านตรรกะมากจนเกินไป
จริงๆแล้วผมมองว่าความฉลาดจริงๆมันไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าใครจะบรรลุธรรมได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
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 ความฉลาดไม่สามารถชี้วัดได้เลย
อ่า
อืม
อันนี้โอเคเนาะ
ครับ
พี่เต่าหารูปไว้ก่อนก็ได้นะ
ไม่บอกว่าเป็นใครแล้วจะหารูป อ่ะเดี๋ยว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 บอกเดี๋ยวบอก
โอเค ชอบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอ่อพี่ออฟบอก
อ่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวพี่ออฟบอก หาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเต่าหาไป
อือฮึ
ฮะ
นี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่